พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ คือผมยังมั่นใจว่า ของแบบนี้มันดีขึ้นได้เรื่อยๆอะครับ บาร์มันไม่มีสุดหรอก คือถ้าเราไม่หยุดซะก่อนอะไรอย่างงี้ครับ ไม่เจอเราก็จะหาเรื่องท้าทายตัวเองอยู่ดีครับ แต่ว่าก็ฝากทุกคนมารับชมความท้าทายเราด้วย ใช่ใจผมนะณวันนี้ที่ผมทะลุกำแพงสิ่งนี้ กล้าที่จะออกมาทำจริง ๆ ผมรู้สึกว่าณวันนี้มันไม่มีกำแพงเรื่องเพศสภาพแล้วมั้งเอาจริงนะพี่ทุกครั้งที่เวลางานเราออกแล้วงานมันสวยอันนี้ยังไม่นับคนดูนะ งานสวยปั๊บอะข้างในมันจะแบบเนี้ยแบบ อย่างเงี้ยมันแบบ นิดนึงสมมุติว่าอะมันคือการแสดงแหละแต่หมายถึงว่าการที่ทุกอย่าง มันสร้าง mood ให้เราได้อะแบบอย่างเช่นโอเคเราอยู่ตรงหน้าเราเห็น mood หนึ่งแต่เวลาเราวิ่งไปดูหลังมอนิเตอร์การจัดแสงทุกอย่างที่เขาช่วยเราอะครับ ผมพูดจริงว่าไม่มีนักแสดงคนไหนเก่งได้ด้วยตัวเองหรอกสุดท้ายมันคือคนหลังกล้องรวมถึงคนหลังห้องตัดต่อด้วยที่ทุกคนน่ะอยากอยู่ในงานที่ดีหมดนั่นแหละ ทุกอย่างทุกทีมงานอยากประกอบตัวเองให้เป็น perfect team ตลอดทุกงานแล้วก็ ทุกคนอยากได้สิ่งที่ คุ้มเหนื่อย
เราเป็นไงคะซีรีส์
ก็ ผมรู้สึกว่าไม่ได้ รู้สึกพอใจแล้วกันไม่ได้รู้สึกว่าติดอะไรตรงไหนแล้วก็ จริงๆวีคที่แล้วตอนมัน on EP แรกอ่ะมันเป็นครึ่งเดียวคือจริงๆมัน on พุธพฤหัสครับแต่ว่าตอนแรกมัน on แค่พฤหัส ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธ อันเนี้ยจะได้ดูวีคเต็มๆแล้วว่าเป็นยังไงแต่ก็พอใจมากกับโปรดักชันที่ออกมาผมรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะเล่านี่คือสิ่งที่เราอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันหายเหนื่อยไหมต่อเพราะหลายคนแบบชื่นชมเรา
เอาจริงนะพี่ทุกครั้งที่เวลางานเราออกแล้วงานมันสวยอันนี้ยังไม่นับคนดูนะ งานสวยปั๊บอะข้างในมันจะแบบเนี้ยแบบ อย่างเงี้ยมันแบบ นิดนึงใช่ ไม่คือแบบ คือต้องบอกว่า บ้านเราแสงมันไม่ได้ถ่ายได้ทั้งวัน แต่เราต้องถ่ายกันทั้งวัน มันก็จะมีความแบบกล้าๆกลัวๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
จริงๆกับการทำงานกับที่ production ที่มันดีๆแบบนี้จริงมันเติมเต็มนักแสดงยังไงบ้างอะต่อ
มันเสริมให้เราเชื่อในสิ่งที่เรา สมมุติว่าอะมันคือการแสดงแหละแต่หมายถึงว่าการที่ทุกอย่าง มันสร้าง mood ให้เราได้อะแบบอย่างเช่นโอเคเราอยู่ตรงหน้าเราเห็น mood หนึ่งแต่เวลาเราวิ่งไปดูหลังมอนิเตอร์การจัดแสงทุกอย่างที่เขาช่วยเราอะครับ ผมพูดจริงว่าไม่มีนักแสดงคนไหนเก่งได้ด้วยตัวเองหรอกสุดท้ายมันคือคนหลังกล้องรวมถึงคนหลังห้องตัดต่อด้วยที่ทำให้เราเก่ง ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขาแล้วผมก็ยังยืนยันว่ากรุณยฆาตเป็นหนึ่งในทีมที่ดีมากๆพอดีมากๆครับ
แสดงว่า ซีรีส์ที่ออกมาเราดูแล้วเราก็รู้สึกแบบเรา มันใช่เลยใช่ไหมคะมันอยู่ในแบบมันเป็นสิ่งที่เรามองไว้ว่ามัน
คือผมมองว่ามันคือซีรีส์ที่ไม่ได้หลงประเด็น เออคือเราเล่าโดยที่ เรามีสิ่งที่เราอยากพูดและสารนี้มันส่งไปถึงคนดูแบบ มันดูไม่บิดพลิ้วอะแล้วมันก็จะเป็นแบบที่ผมสัมภาษณ์กับพี่ๆไปครั้งก่อนว่า เนี่ยมันคือแค่เรื่อง mindset มันไม่ใช่เรื่องการชี้นำอะไรเลยใช่ครับ
จริงๆมันเป็นเรื่องของแบบการทำงานที่หลายๆคนก็คงจะเรียกร้องกันมาตลอดเหมือนกันใช่ไหมเรื่องอะไรแบบนี้
ครับ
อืมแล้วพอได้เกิดขึ้นจริงๆแบบในซีรีส์ของไทยเองอะค่ะในฐานะแสดงเองมันเป็นยังไงบ้างอะต่อ
ใช่ ความจริงพูดเรื่องนี้ไปก็จะยาวนะครับแต่ว่าก็ถ้าพูดถ้าตอบแบบย่อๆก็คือเชื่อสิ ทุกคนน่ะอยากอยู่ในงานที่ดีหมดนั่นแหละ ทุกอย่างทุกทีมงานอยากประกอบตัวเองให้เป็น perfect team ตลอดทุกงานแล้วก็ ทุกคนอยากได้สิ่งที่ คุ้มเหนื่อยเสมอคือผมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นทั้งหมดถ้าเราสามารถสนับสนุนเรื่องนี้ได้เราก็อยากสนับสนุนแต่ว่า ผม ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นเอาจริงๆหมายถึงว่าผมแค่เป็นคนโชคดีแล้วกันที่ ผมกล้าโชว์ทีมงานตัวเองเพราะว่าผมอ่ะได้เจอทีมที่ดีแต่เราก็ไม่กล้าพูดแทนคนอื่นขนาดนั้นเอาจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผลงานเราชิ้นต่อๆไปอะเนาะมันมีมาตรฐานอะไรที่สูงขึ้นเรื่อยๆไหมคะเพราะว่าตอบแบบผ่านงานยากมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอาจริงงานผมอ่ะ มันก็ยากแล้วมันก็ง่ายในเวลาเดียวกันตลอดแหละครับ ก็จะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆคือผมยังมั่นใจว่า ของแบบนี้มันดีขึ้นได้เรื่อยๆครับบาร์มันไม่มีสุดหรอก คือถ้าเราไม่หยุดซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังอยากเจองานอะไรที่มันท้าทายขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
ต่อให้ไม่เจอเราก็จะหาเรื่องท้าทายตัวเองอยู่ดีครับ แต่ว่าก็ฝากทุกคนมารับชมความท้าทายเราด้วย ใช่
ต่อขอบคุณนะคะ
คำถามสุดท้ายถ้าสมมติว่ามีโอกาสแบบต่อไปอย่างเงี้ยถ้าได้รับเล่นแบบซีรีส์วายไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสจะรับอีกไหมคะ
ครับ จากใจผมนะณวันนี้ที่ผมทะลุกำแพงสิ่งนี้
ค่ะ
กล้าที่จะออกมาทำจริงๆ ผมรู้สึกว่าณวันนี้มันไม่มีกำแพงเรื่องเพศสภาพแล้วมั้ง สุดท้ายแล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะถกเถียงกันในเมื่อ ไม่งั้นกฎหมาย สมรสเท่าเทียมมันจะ activate ทำไม ผมไม่รู้เลยคือผมรู้สึกว่า เรามาสร้างความบันเทิงให้คุณเพราะฉะนั้นเพศสภาพมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักอะ สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณสนุก แค่นี้ก็ดีใจแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ